เกมเริ่มครับ ทีมเยือนจะบุกจากซ้ายไปขวาครับสมุทรสาครซิตี้เปิดบอลยาวลึกออกหลังไปนะฮะ แหมยังแข็งแกร่งครับอาร์มีเนี่ยยังมงดักมาได้แล้วเก็บตกมาได้วางทิ้งมาไม่มีใครครับ บอลลึกมาถึงนพรัตน์ศรีนาเลียง แต่มาให้กับพลกรครับ อัธวิทย์สุขช่วยครั้งหนึ่งกับปิตันอัธวิทย์ฝากเข้ากลางมาวิรศักดิ์กายสิทธิ์วางมาหาปฏิภาณแล้วก็ตัดขวาไม่ถึงเอาแล้วมงคืนหลังไม่ดีปฏิภาณหลุดเข้ากรอบไปแล้วปาดไปหน้าประตูโอ้โห ย้อนไปหน่อยครับเปิดย้อนหลังปากินัยนามีชัยครับจังหวะจะมงเนี่ยมันย้อนตัวครับยังบังได้ครับก็ตอนที่ 1-2 มาอัธวิทย์ให้มาปฏิภาณปฏิภาณแตะมาอัธวิทย์อัธวิทย์ให้มาปฏิภาณปฏิภาณแตะแล้วก็ให้มาที่ปราสิทธิ์ครับหลุดขึ้นมาทางด้านกลับขวาตั้งป้อมแล้วก็ปั่นโค้งๆมาหาภากินัยเกี่ยวต้องแต่งนิดนึงครับปฏิภาณแตะมาให้กับวรายุทธยกมาหาประสิทธิ์เข้ากองโทษเข้าขวามาแล้วก็ใส่ขวาโอ้โห ยังติดขาสุรศักดิ์ครับแล้วขึ้นมงกันไม่โดนภากินัยแล้วมงสวนออกมาครับกัปตันอามินแล้วบอลตกมาวราวุธแต่มาไม่ได้ครับจะล็อกหลบ นี่ฮะ จังหวะฮะ ดูฮะวรายุทธวางไม้กับประสิทธิ์ซัดด้วยขวาฮะ ซึ่งต้องบอกว่าประสิทธิ์เนี่ย ก็ตั้งป้อมปั่นมาทวิตช่วยปั่นโค้งๆมาประสิทธิ์มงเสยมาเสาสองขึ้นไม่ถึงจังหวะสองต่อมาแล้วปั๊มทิ้งออกมาก่อนครับเอาแล้วจะมาเข้าทางนาทีตามระดับจะแต่ลงไม่ผ่านเจษฎากรดักมาได้เข้าซ้ายแล้วก็ซัดมาด้วยซ้ายลูกนี้ฉลับออกหลังเอาแล้วครับโอ้โหได้ครับเดชฤทธิ์คืนย้อนกลับมาตั้งกันใหม่แล้วก็วราวุธเปิดยาวๆขึ้นมาเอาก็ตอนที่ 1-2 มาเข้าทางเลโอนาร์โดเลโอนาร์โดเก็บได้ก็ตรงกลางเลโอนาร์โดแล้วก็ยัดแตะมาบิดมาแล้วดิดหนีมาลูกนี้กิตชนซัดด้วยซ้ายข้ามคานครับโอ้โห อันตรายครับจังหวะหลุดขึ้นมายิงจังหวะนี้ของทีมเยือนครับขวาของอัธวิทย์สุขช่วยเท้าซ้ายของเจษฎากรขาวงามนะครับต้องดูครับจะเจาะได้ไม่ได้ครึ่งหลังอัธวิทย์ปั่นโค้งๆมาแล้วบอลตกมาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหวรายุทธก่อนหน้าขึ้นหลอกครับโอ้หลอกครับทำลายสมาธิสุรศักดิ์ทองอ่อนครับแล้วบอลตกเสียบเสาสองเข้าไปเลยครับพี่น้องจ๋า โอ้ดูฮะ แม่มาแล้วครับ โอ้ดูฮะ นาทีที่46เท่านั้นครับ โอ้ได้ประตูจากกัปตันอัธวิทย์สุขช่วยครับฟรีคิกปั่นโค้งๆครับแล้ว ทางวรายุทธก่อนหน้าเนี่ยขึ้นหลอกนะครับว่าจะเล่นแต่ไม่เล่นครับมาชมภาพช้ากันครับนี่ครับฟรีคิกด้วยขวาโค้งๆของอัธวิทย์สุดช่วยครับขึ้นมาแล้วนี่วรายุทธขึ้นหลอกให้ครับแล้วบอลตกแล้วโค้งเสียบเสาสองเข้าไปเลยครับโอ้ งามหยดครับลูกนี้ฮะ โอ้นาทีที่46เท่านั้นครับ โอ้ดูอะ แล้วอีกคู่หนึ่งเนี่ย หัวหินซิตี้นะครับก็น่าจะเอาชนะทหารบกได้3-2หรือเปล่าเอาแล้วบอลลูกนี้เรียบร้อยเลย ดู 2-0เลยแล้ววิ่งไปเฮอยู่ครับมาอินายนามีชัยวิ่งไปเฮกับเพื่อนครับนี่ครับโอ้ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่เพื่อนบอกไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่ โอ้ดูฮะ ว่าสมุทรสาครซิตี้ครับได้ประตูที่2ครับออกนำ2-0แล้วครับในนาทีที่74ครับมาชมภาพช้ากัน ว่าได้กันยังไงจากภาคีนายนามีชัยแน่นอนครับ โอ้ เอาจนได้ครับ มาดูว่าช้าก็จังหวะทุ่มเร็วเข้ามาครับของสาคร เอาครับแล้วบิดคืนย้อนมาแล้วเจตกรปั่นไว้บอลโอ้โหมงถากๆบางๆเฉียวๆฮะแต่ว่ามันกลายเป็นเข้ามุมดิกไปเลยครับ โอ้ ดูฮะ นาทีที่74ครับมาประสิทธิ์บิดได้แล้วเห็นเพื่อนรักรออยู่เฟลีเป้อากอติลอนเจอกับอามีนเฟลีเป้จี้เข้าไปแล้วก็ยัดเข้ากลางมาวรายุทธคืนเฟลีเป้ โอ้โห ไม่โค้งนะแม่ ลูกนี้ยังโค้งไม่พอถือว่าเป็นลูกเก่งของเฟลิเป้นะครับโค้งฮะแต่ลูกนี้โค้งไม่พอ โอ้มาดูครับการทำชิ่งเข้าไปครับฝากให้กับวรายุทธแล้ววรายุทธแตะคืน 1-2 1-2 ครับภาษาวินนิ่ง แต่ว่าเฟลิเป้กอนเซลอสปั่นมันโค้งไม่พอครับผ่านเสาสองออกหลังไปครับน่าเสียดายครับประตู3ยังไม่มาครับ ลูกศักดิ์แล้วก็แทงมาช่องนี้เอาก็ประสิทธิ์พลิกได้ตัวกาเซ่แล้ววุฒิศิลป์เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้ต้นมาครบแล้ว5 นาทีครับโอ้ ผู้ตัดสินครับท่านอาจารย์กิติชัยหูทิพย์นะครับเป่านกหวีดยาว จบ45 นาทีหลังครบ90 นาทีครับเจ้าบ้านสโมสรสมุทรสาครซิตี้ครับวันนี้เปิดบ้านเอาชนะสโมสรสมุทรสงครามซิตี้ไป2-0ครับโอ้ได้ประตูแรกในนาทีที่46ครับจากกัปตันทีมอัตวิทย์สุขช่วยครับและประตูที่2ในนาทีที่74จากภคินัยนามีชัยครับ